ผู้ถูกเลือกอะทุกคนอาจจะมีอยู่จริงๆนะคะ แต่ตัวครูเองเนี่ย ครูเรียนรู้ผ่านระยะเวลาที่อยู่นะคะ ในจุดจุดหนึ่ง แล้วทำให้ครูมีความเห็น ครูอาจจะมองด้วยสายตาของมนุษย์ทั่วๆไปก็ได้นะคะ แต่มันก็คือประสบการณ์ในการเรียนรู้ของครู ครูเคยเห็นผู้ที่ถูกเลือกหลายชีวิตหลายดวงจิตที่ล้มเหลวในภารกิจของตัวเอง คุณ คุณเก็ตไหม ครูเห็นมากับตานะคะ ว่าที่เราคิดแล้วก็เขาคิดว่าเขาคือผู้ถูกเลือกนะคะ บางคนน่ะเขาล้มเหลวในภารกิจของตัวเองทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างในการที่แบบเรากำลังก้าวเข้าไปสู่ New Earth หรือว่าก้าวเข้าไปสู่ยุคใหม่ยุคทองน่ะ มันจึงถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ โดยระยะเวลาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทั้งๆที่มันควรที่จะจบอย่างสวยงามกว่านี้ แต่นั่นแหละ มันคือประสบการณ์ในการเรียนรู้ของมนุษยชาติ แล้วก็ประสบการณ์ในการเรียนรู้ของด้านมืดด้านสว่างนะคะ ทีนี้ทำไมวันนี้ครูถึงมาพูดถึงคำว่าผู้ที่ถูกเตรียมนะคะ คุณคะ ผู้ที่ถูกเตรียมคือใครนะคะ เดี๋ยวจะดูในที่ครูมาแบบ short note เอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าคือวันนี้เนี่ยคำว่าผู้ที่ถูกเตรียมจริงๆแล้วเป็นคำที่ทรงพลังมาก แล้วก็มีความหมายลึกซึ้งทางจิตวิญญาณมากนะคะ คือผู้ที่ถูกเตรียมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเขาก็คือผู้ที่ถูกเลือกทุกคน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ระยะเวลาในการที่ถูกเตรียมตัวเองเนาะในชีวิตของคนคนนั้นหรือในดวงจิตของคนคนนั้นน่ะมันล้มเหลวนะคะ จักรวาลจะเลือกคนใหม่ทันทีมาแทนที่ของคนคนนั้นนะคะ นี่แหละคือภารกิจของผู้ที่ถูกเตรียมและผู้ที่ถูกเลือก ทีนี้เรามาดูกันว่าผู้ที่ถูกเตรียมนะคะ เขาเรามีลักษณะหรือว่าการสังเกตยังไงว่าเออผู้ที่ถูกเตรียมเนี่ยเป็นเป็นยังไงบ้างนะคะจำนวนก็เหมือนกันนะคะจำนวนเนี่ยยังคงเป็นตัวเลขที่เราจะต้องตีความออกมาแต่เปลี่ยนคนถูกต้องค่ะนะคะเดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ลึกมากแต่มันเป็นเรื่องที่น่าค้นคว้าและศึกษาวิจัยอย่างมากเพราะเราจะได้เห็นเราจะได้เข้าใจจริงๆว่าการเดินทางกลับไปสู่ ไฟว์ ดี การเดินทางกลับไปสู่บ้านที่แท้จริง หรือจิตเดิมแท้ของเรา หรือมนุษย์ที่เป็นพิมพ์เขียวเริ่มแรกของพระผู้สร้าง คือเส้นทางใดกันแน่ ตอนนี้คุณอย่าเพิ่งวางใจว่าสิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่ แม้กระทั่งในสายจิตวิญญาณ สายพลังงาน หรืออะไรก็ตามจะเป็นเส้นทางที่ถูก บางครั้งเรายังวนอยู่นะคะ ในจุดที่แบบโอเค มันอาจจะแบบยกระดับจิตวิญญาณของคุณขึ้นมาในระดับหนึ่งก็จริง แต่คุณก็จะยังคงติดอยู่ในระดับนั้น คุณยังคงติดอยู่ในเลเวลนั้น คุณจะต้องเดินทางแล้วก็ค้นคว้าหาเส้นทางนั้นไปอีกนะคะ ยัง ยังหยุดไม่ได้ ทีนี้เนี่ยใครที่สนใจแล้วก็อยากจะเดินทางไปกับครูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดกำลังใจมาให้ครู หรือแม้กระทั่งกดติดตามทุกๆการไลฟ์ของครู แล้วก็ notice แล้วก็ไปสะกิดเพื่อนมานะคะ แล้วคุณไม่ต้องมาเชื่อครู คุณแค่แบบฟังในสิ่งที่ครูเนี่ย ลอง ลองฟังดู แล้วก็ลองเปิดใจดูนะคะว่ามันน่าคิดไหมนะคะ ครูเดินทางในเส้นทางนี้มา สามสิบ กว่าปีอย่างลึกๆนะคะ ก็ไม่ได้มาโอ้อวดอะไร เพราะว่าครูก็ยังคงเดินทางอยู่ ถ้าใครอยากที่จะเดินทางไปด้วยกันก็มาด้วยกันนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาฟังเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของผู้ที่ถูกเตรียม คือเส้นทางของผู้ที่ถูกเตรียมอ่ะทุกคน ถูกเตรียมโดยอะไรก่อน ถูกเตรียมโดยจักรวาลค่ะ ถูกเตรียมโดย Divine Light and Love ถูกเตรียมโดย Higher Self Over Soul หรือทุกทุกภาษาที่คุณน่ะได้ยินมา แต่แท้ที่จริงแล้วอ่ะ สิ่งนั้นน่ะมันก็คือสิ่งที่อยู่เบื้องบน ง่ายๆเลยนะ เบื้องบน มิติที่สูงกว่าคุณ มิติที่เขาเห็นคุณ มิติที่เขาอยู่เคียงข้างคุณ มิติที่เขานำคุณ ไกด์คุณ ก็คือไกด์ของคุณนั่นแหละนะคะ นั่นแหละคือการเตรียมเส้นทางไว้ให้กับผู้ที่ถูกเตรียมไปสู่การเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะคะ เส้นทางของผู้ที่ถูกเตรียมเราลองมาสังเกตชีวิตตัวเองนะ ว่าเราอะมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า ข้อแรกนะ ชีวิตของเขาอะเจอกับความสูญเสียเยอะมาก เจอกับความเจ็บปวด เจอกับชีวิตที่มันแบบมหากาพย์แบบดราม่าเยอะมากนะคะ การพลัดพรากความเจ็บปวด ความรู้สึกที่แตกต่างกับโลกตั้งแต่ยังเด็ก นี่คือข้อแรกของบุคคลที่ถูกเตรียม ต่อไปนะคะ ความรู้สึกในใจของเขาอะมักจะรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ว่าความโดดเดี่ยวอันนั้นน่ะ คือเป็นความโดดเดี่ยวที่เป็นสิ่งหนึ่งนะ ที่ผลักให้เขาอะกลับเข้าไปสู่ข้างในของตัวเองนะคะ เขาอะแบบจะเป็นคนที่แบบเลยกลับเข้าไปหา สัจธรรมในตัวของเขานะคะ ในโลกภายใน ในโลกของสัจธรรม ในโลกของธรรมะ ในโลกของธรรมชาติเป็นต้น แล้วสิ่งนั้นน่ะจะทำให้เขาอะเข้าใกล้กับความจริงแท้มากขึ้น นี่คือข้อที่สองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เขาอะจะเจอกับบทเรียนก่อนคนอื่น เจ็บก่อนคนอื่น เพื่อที่จะอะไรคะ ความเจ็บปวด บทเรียนอันปวดร้าว บทเรียนแห่งการพลัดพรากสูญเสียต่างๆ เขาจะเจอก่อนคนอื่นนะคะ เพื่อที่เขาจะเป็นผู้ที่เข้าใจประสบการณ์นั้นโดยตรงกับตัวเอง เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ และสามารถนำพาผู้อื่นได้ คนที่จะสามารถนำคนอื่นน่ะ ผู้ที่ถูกเลือกอะทุกคน เขาคือผู้นำนะ ผู้นำแห่งแสงนะคะ คือมันเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะ เขาคือผู้นำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเนี่ยเกิดมาแบบเจอก่อน เจอเยอะกว่า เจอหนักกว่า นั่นแหละ คุณเกิดมาเพื่อที่จะนำคนอื่น นำในด้านไหน ไม่ใช่เป็นคนที่ลุกขึ้นมาอย่าง โอ้โห แบบ masculine energy นะคะ บางครั้งการนำอ่ะ มันไม่ใช่นำแบบ masculine ก็ได้ มันเป็นการนำแบบ feminine energy ก็ได้นะคะ ก็คือความเข้าใจในความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง ที่คนอื่นได้ประสบพบเจอ แล้วคุณเข้าใจ คุณเห็น คุณสามารถที่จะ healing คนอื่นได้ ว่าถ้าคนคนนั้นเจอแบบเนี้ย โอ้ คือพี่เนี่ย คือฉันเนี่ย เจอมาก่อนแล้ว ฉันเข้าใจทุกๆรายละเอียดเลยนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เนี่ยคือเส้นทางเบื้องต้นของผู้ที่ถูกเตรียมนะคะ ทีนี้ต่อไปเนี่ย พอถูกเตรียมไปนะคะ ใครที่เจอแบบเนี้ย คุณน่ะอยู่ในเส้นทางของการเตรียมตัวเองนะคะ เตรียมไปเป็นอะไร ทำไมถึงต้องถูกเตรียมนะ เตรียมไปเป็นอะไรล่ะ เพราะว่าภารกิจของผู้ที่ถูกเลือกอ่ะ มันใหญ่ มันใหญ่มากทุกคนนะคะ มันใหญ่เกินกว่าที่จะไม่ได้มีการเตรียมตัวมาก่อนแล้วสามารถรับภารกิจได้นะคะ สิ่งนั้นน่ะ มันจะต้องฝึกมาอย่างดีเหมือนนักกีฬาค่ะ นักกีฬาเนี่ยนะคะ เขาจะต้องฝึกซ้อม เขาจะต้องเตรียมตัว เขาต้องเหนื่อยมาก่อน เขาต้องบาดเจ็บ เขาจะต้องมีวินัย มีทุกอย่างมาก่อน ก่อนที่เขาจะได้ไปยืนอยู่บนอะไรคะ ชัยชนะ ถูกไหม ผู้ที่ถูกเตรียมก็เหมือนกันค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ในการเตรียมตัวมาก่อน ในเรื่องราวแบบนี้แหละ มหากาพย์ของผู้ที่ถูกเลือกเนี่ยนะคะ ความเจ็บปวดมันคืออะไรล่ะคะทุกคน ความเจ็บปวดมันคือการที่เราอะสลายอัตตาตัวตนของตัวเองนะคะ เนี่ย มันจึง คุณจึงจำเป็นที่จะต้องเจอกับความเจ็บปวด เวลาที่คุณเจ็บปวดน่ะ คุณจะมองเห็นอีโก้ตัวเองถูกไหม คุณถูกทิ้งนะคะ คุณอกหัก คุณพัง การงานการเงินคุณพัง นั่นน่ะ คุณจะเห็นว่าอีโก้อัตตาตัวเองอะ แท้ที่จริงแล้วอะ มัน มันก็คือสิ่งที่ชั่วคราว นั่นแหละคืออีโก้อัตตานะคะ อะไรอีกล่ะ ความโดดเดี่ยว ความโดดเดี่ยวอะ มีสิ่งที่ดีอยู่ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมคะ คุณน่ะสามารถที่จะฟังเสียงข้างในชัดมาก มากๆนะคะ ได้ยินเสียงข้างใน เวลาที่คุณอยู่กับตัวเองเยอะๆ อยู่กับความโดดเดี่ยวแบบเยอะๆ มีแต่คุณเท่านั้นแหละนะคะ ที่กำลังคุยกับตัวเอง แล้วคุณลองสังเกตดูนะ ไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้นะ แต่เวลาที่คุณอยู่กับความเงียบคนเดียวอะ เสียงในหัวของคุณ หรือเสียงในจิตของคุณ จิตวิญญาณของคุณน่ะ ดังมาก ดังสุดๆไปเลยทุกคน ชัดมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ยินเสียง higher self ไม่ค่อยได้ยินเสียงการนำของข้างใน คุณต้องมีเวลาให้กับตัวเอง ที่เป็นเวลาส่วนตัวนะคะ เยอะๆ เมื่อไหร่ที่คุณแบบอยู่กับตัวเองเยอะๆ มีเวลากับตัวเองเยอะๆ เสียงนั้นจะดังมาก ต่อไปนะคะ ทำไมอ่ะคุณถึงต้องถูกเตรียมนะคะ ทำไมเราถึงต้องถูกเตรียม เขาบอกว่าความล้มเหลวอ่ะ มันเป็นการเรียนรู้ที่เราจะได้เริ่มสร้างใหม่จากศูนย์ สิ่งนี้สำคัญมากนะคะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ความล้มเหลวคือเส้นทางหรือช่องว่างที่จะทำให้เราอ่ะเป็นผู้สร้าง สร้างใหม่นะคะ คุณลองคิดตามครูนะว่าแบบถ้าวันนี้ตัวคุณเองอ่ะประสบความสำเร็จ แล้วคุณก็ประสบความสำเร็จอยู่ตลอดเลยนะคะ คุณจะยึดเกาะกับความสำเร็จตัวเองไหม?
คุณยึดเกาะแน่นอน เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือแลกมาด้วยหลายอย่างจริงไหม น้ำพักน้ำแรงอาบเหงื่อน้ำตา โอ้เยอะมาก การแลกทุกๆอย่างของคุณน่ะ แล้วสิ่งนั้นมันก็คือสำเร็จนะคะ คุณจะทิ้งมันยากมาก ทิ้งยากมาก โดยเฉพาะถ้าสิ่งนั้นคือความสำเร็จทางโลก คุณจะไม่กล้าทิ้งนะคะ แล้วคุณจะละทิ้งสิ่งอันเป็นทางโลกได้ยังไง ถ้าคุณสำเร็จมาก จริงไหมนะคะ ท้ายที่สุดน่ะ โลกเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ชั่วคราวจริงๆ ต่อให้วันหนึ่งเราจะรู้ว่าเราจะต้องสร้างสวรรค์บนดิน แต่มันก็คือสิ่งที่ชั่วคราว เพราะคุณน่ะจำเป็นที่จะต้องจากโลกนี้ไปค่ะ ดวงจิตของคุณน่ะไม่ได้แบบอยู่ตรงนี้ไปชั่วนิจนิรันดร์ ดวงจิตของคุณวันหนึ่งอ่ะเขาจะกลายเป็นจิตที่ไม่มีรูปร่างนะคะ เขาจะกลายเป็นจิตที่ไม่มีรูปร่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันหนึ่งคุณสำเร็จทางโลกเยอะ แล้วคุณทิ้งมันไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุด เพราะฉะนั้นจงขอบคุณความล้มเหลวทางโลกของคุณนะคะ แล้วจงหาของขวัญจากความล้มเหลวนั้นนะคะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำไมคุณถึงต้องถูกเตรียมเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าแล้วคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเลือกล่ะนะคะ วันนี้ครูก็เอามาให้แบบฟังคร่าวๆเนาะ ก็คือคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเลือกนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ผู้ที่ถูกเลือกเนี่ย ข้อแรกเลยเนาะ เขาจะมีหัวใจที่แบบรู้ลึก รู้มากกว่าที่ตาเห็นนะคะ แบบเหมือนกับแบบ clairsentience แบบ แบบ clairknowing อ่ะ คือเขาจะแบบเปิดแบบเกินแบบ clairvoyance ไปแล้ว มัน มัน มันเปิดไปทุกเซนส์นะทุกคน มันจะรู้ด้วยจิต นั่นแหละคือผู้ที่ถูกเลือกนะคะ บางครั้งเนี่ยมาแบบไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ว่าทำไมถึงรู้สิ่งเนี้ย แต่แบบไม่ได้มโนนะ คือรู้แล้วจริง แล้วเกิดขึ้นจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละคือ clairsentience นะคะ หรือว่า clairknowing นะคะ ทีนี้ข้อต่อไปข้อสองก็คือ เขาจะเป็นคนที่มีพลังดึงดูดผู้คนให้มา มาหาเขา เพื่อเปิดแบบเปิดใจแล้วก็แบบมาเยียวยา แม้ แม้กระทั่งว่าแบบไม่ได้พูดอะไรเยอะ แบบเหมือนกับจิตเขาทรงพลังอะนะคะ จิตของเขาอะจะมีฤทธิ์ ฤทธิ์ที่ทรงพลัง ฤทธิ์ในที่นี้เป็นฤทธิ์ดีนะทุกคน ไม่ใช่แบบฤทธิ์แบบอีโก้และอัตตานะคะ เป็นพลังงานที่ทรงพลังมากๆ ดึงดูดผู้คนให้เข้ามา ดึงดูดผู้คนเพื่อที่จะได้มารับการเยียวยา บางครั้งแม้กระทั่งคำพูดนะคะ คำเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ ปลดล็อกผู้คนได้นะคะ แม้กระทั่งพลังงานของเขาที่แบบเปล่งประกายออกมาแล้วเราได้เห็น เราก็จะรู้สึกถึงสนามพลังงานที่ทรงคุณค่า เข้าไปอยู่ใกล้ๆแล้วจะรู้เลยว่าแบบโอเคแบบรู้สึกดี นี่แหละคือพลังงานของผู้ที่ถูกเลือกนะ ต่อไปข้อสามนะคะ มีวิญญาณที่ผ่านมาแบบหลายภพหลายชาติแบบเป็นโอโซนะคะ แบกพันธกิจมาเพื่อเปลี่ยนแปลงคลื่นของพลังงานโลกนะคะ เขาแบบมีประสบการณ์ตรงมาแบบหลายหลายชาติภพทุกคนเจอมาเยอะนะคะ แล้วมันเหมือนกับมันมีของเก่าเยอะ นั่นแหละคือผู้ที่ถูกเลือกนะคะ เขาไม่ได้มาเพื่อที่จะแบบใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา แบบกินอิ่มนอนหลับ ตื่นเช้ามานั่งชิลสบายๆ มีชีวิตที่สบายแค่นั้นนะคะ แต่เขาเนี่ยมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงของโลก ให้กลับเข้าสู่แก่นของสัจธรรมความจริงแท้ของโลกใบนี้นะคะ นั่นแหละคือคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเลือกนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เรามาดูกันสิว่าสัญญาณที่ว่าเราอะเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกหรือเปล่านะคะ คือวันนี้ที่ครูมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ถูกเลือกเนี่ย ไม่ได้จะมาบอกทุกคนว่าคุณคือคนที่ถูกเลือก คุณคือคนที่สำคัญของโลกใบนี้ คุณคือบุคคลที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ ไม่ใช่เลยค่ะทุกคน มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ แต่วันนี้ที่ครูเนี่ยพยายามที่จะมาถามทุกๆคนหรือว่ามาถามตัวเองว่าเราคือสัญญา เรามีสัญญาณของการเป็นผู้ที่ถูกเลือกหรือเปล่า เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคำถามนี้หรือว่าข้อมูลเหล่านี้มันสามารถปลดล็อกจิตวิญญาณที่ติดค้างของคุณได้ เวลาที่ตัวเราเองอ่ะมันมีความติดค้างอยู่ในใจของเราอะทุกคน มันเจ็บนะ จริงไหมคะ มันอึดอัดอยู่ข้างใน มันใช้ชีวิตแบบติดค้างอึดอัด รู้สึกแบบโดนล็อก เพราะอะไรคะ เพราะตัวเราไม่รู้ไงว่าเราอะคือใคร เราไม่รู้ว่าเราเกิดมาบนโลกนี้เพื่ออะไร ยังหาตัวเองไม่เจอเลยนะคะ ทีนี้เราลองเปิดใจให้ตัวเองดูสิว่า ลองมาฟังดูว่าสัญญาณพวกนี้มันโดนเราบ้างไหม เดี๋ยวเรามาฟังดูนะ ข้อแรกนะ เรามักดึงดูดคนที่แบบอยากบำบัด อยากฟัง อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือความจริงของโลกใบนี้ อ่า ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีคนเข้าหาคุณนะคะ แล้วก็แบบอยากจะมาคุยปรึกษากับคุณ อยากให้คุณช่วย healing นะคะ ไม่ว่าจะเป็น healing ทางด้านการพูดคุย หรือถ้าคุณมีแบบวิชาความรู้ในศาสตร์ด้าน healing เนี่ย อะไรต่างๆเนี่ย แล้วมีคนเข้าหาคุณ หรืออยากให้คุณปลดล็อกอะไรบางอย่าง อยากให้คุณปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง หรือมาเรียนกับคุณนะคะ นั่นแหละ คุณอาจจะมีคุณสมบัติของการเป็นผู้ถูกเลือกนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คุณมักจะตั้งคำถามกับความจริงเดิมของโลกนี้ ใครบ้างคะ ที่แบบมีคำถามเยอะมากว่าความจริงของโลกใบนี้ ความจริงของจักรวาล โลกนี้มีผู้สร้างไหม พระเจ้ามีจริงไหม แล้วมนุษย์เกิดมาทำไม คำถามพวกนี้นะคะ คือเรามักจะตั้งคำถามแบบนี้บ่อยๆในชีวิตของเราเลยนะคะ ตั้งคำถามไม่หยุดหย่อนเลย รู้แล้วก็ถามต่อ รู้แล้วก็ถามต่อ แล้วก็แสวงหาตลอดนะคะ อยากรู้ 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 มีอะไรอีกตั้งหลายอย่างในชีวิตของเราที่เรารู้สึกว่าเรายังอยากรู้ อยากรู้ อยากรู้ นั่นแหละค่ะ คุณสมบัติของผู้ที่ถูกเลือกเนาะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเกิดมาเพื่อบางอย่าง แม้จะยังไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะตั้งแต่เด็กเลย มันมีคำถามนี้ เอ่อ มันมีความรู้สึกเนี้ยผุดขึ้นมาตั้งแต่เด็กเลยว่าแบบ เราเกิดมาเพื่อบางอย่างนะคะ ใครที่มีความรู้สึกนี้ คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกก็ได้นะคะ ต่อไปเนาะ คุณมีพลังจิตที่ไว รับรู้พลังงานและเจตนาได้แม้ไม่มีคำพูด คือแบบเซนส์นี่แบบเปิดลางสังหรณ์เป๊ะ มีการแบบบอกกล่าวเล่าขานทางพลังจิต ตาสามเปิดแบบเปิดมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละคือคุณสมบัติของผู้ที่ถูกเลือกนะคะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราอะถูกเลือก จริงๆแล้วอะมันไม่ใช่ใครจะมาเลือกเราหรอกทุกคน เราคือดวงจิตที่ถูกเลือกมานานแล้ว ตั้งแต่ครั้งโบราณกาลมาแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนที่คุณจะถูกเลือกจริงๆ ทำภารกิจจริงๆอะ คุณจะต้องถูกเตรียมก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้คุณสมบัติพวกนี้เนี่ยใช่ทุกข้อนะคะ แต่คุณจะกลับไปสู่โหมดของการถูกเตรียม เตรียมอะไรบ้าง ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปเลยนะคะว่า ที่ครูบอกว่าเส้นทางของการถูกเตรียมอะ มันคือเส้นทางของมหากาพย์ความเจ็บปวด หรือ Dark Night of the Soul นั่นแหละ แต่ Dark Night of the Soul ทุกคน มันอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวก็ได้นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ครั้งเดียว เพราะคุณตื่น แล้วคุณก็ต้องตื่นในตื่น ตื่นในตื่นในตื่นอีกเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ต่อไปเนาะ เรามาดูกันว่า แล้วผู้ที่ถูกเตรียมอ่ะ คือใครนะคะ ผู้ที่ถูกเตรียมเนี่ย คือผู้ที่ถูกทดสอบก่อน เพื่อที่จะเป็นผู้ที่ถูกเลือกภายหลัง เหมือนที่ครูได้พูดไปแล้วเนาะ ก็คือแบบ เขาบอกว่าพลังของผู้ที่ถูกเลือกอ่ะ มันจะไม่เหมือนใคร แบบเขาจะแบบมาเพื่อที่จะแบบเป็นแสง คือเขามามาแบบเขาเป็นมาเลยนะทุกคน เขาไม่ได้แบบมาทำหน้าที่มาเป็นแบบหน้าที่นะ แต่เขาเป็นแบบ being ของเขาเลยนะ แบบ born to be เลยนะคะ อย่างนั้นแหละคือการถูกเตรียมและการถูกเลือกนะคะ ทีนี้กลับมาตรงนี้ทุกคน ต่อให้วันนี้เราจะค้นพบว่าเราอ่ะคือผู้ที่ถูกเลือกนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะจบในเส้นทางของ โอ้ ฉันเป็นคนที่ถูกเลือกแล้วเนี่ย เขาเลือกฉันแล้ว จักรวาลเลือกฉันแล้ว มันจบแล้ว ไม่ค่ะ ผู้ที่ถูกเลือกมีภารกิจที่จะต้องทำ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ ผู้ที่ถูกเลือกจะถูกทดสอบโดยฝ่ายมืดหรือเงาของตัวเองนะคะ ว่าคุณจะสามารถก้าวข้ามบททดสอบต่างๆของคุณไปได้ไหม และไปตรงจุดไหน คุณจะถูกทดสอบไปจนกว่าคุณจะกลายเป็นผู้ที่เป็นตัวตนของความรักไร้เงื่อนไข unconditional love being นะคะ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ คือชัยชนะของผู้ที่ถูกเตรียมและผู้ที่ถูกเลือกที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นทางเนี้ยมันจึงยาวนานมาก บางครั้งผู้ที่ถูกเลือกหลายคนนะคะ ล้มเหลวในภารกิจของตัวเองนะคะ ไปยึดอีโก้และอัตตาของตัวเอง ไปยึดในเอ่อทรัพย์สินเงินทองอันเป็นของโลกนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราอะต่อให้มาอยู่ในสายจิตวิญญาณอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะรวยไม่ได้จะมั่งคั่งไม่ได้นะทุกคน คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้าง คุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ที่มั่งคั่งอยู่แล้วนะคะ แต่คุณจะต้องปลดพันธนาการจากการยึดติดความมั่งคั่งและเงินทองนั้น คุณจึงจะเป็นผู้ที่ มีชัยชนะเหนือโลกนี้และเมทริกซ์ในโลกนี้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นนะคะ เดินทางต่อไปทุกคน พิสูจน์ตัวเอง ไม่ได้พิสูจน์ให้คนอื่นเห็น แต่พิสูจน์เพื่อให้จิตของคุณหลุดพ้นจากพันธนาการเมทริกซ์